Yaris S Sport จอง สิบ ลดหมื่นใครที่เตรียมตัวที่อยากได้รถทรงสปอร์ตนะคะ วันนี้ต้องรีบมาจับมาจองคันนี้กับเนเน่เลยสำหรับ Yaris ATIV นะ คันนี้เป็นตัว S นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะ หน้าสวยๆ สีขาวๆเลย ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำแล้วเรียบร้อยด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลัง สเกิร์ตมีมาแบบรอบคันค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่าคันนี้นะคะ ให้อะไรมาบ้างมาเลยจ้า คันนี้เปิดมานะคะ จะเจอกับกระจกที่วางอยู่บนเบาะ เอ๊ะ ไม่ใช่นะคะอ่ะคันนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดได้สีแดงสวยๆเลย เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ มีหน้าจอมาให้แล้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าจะเปิด จี พี เอส นำทางได้เลยนะคะ คันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power และ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลง รับสายวางสายได้เลย และคันนี้นะคะมาคู่กับนี่เลยค่ะ ปุ่ม push start และกุญแจ smart keyless ค่ะลูกค้าจ๋า นี่นะจ๊ะ สามารถใช้แบบว่าเวลาเราถือของมากุญแจอยู่กับตัวนะคะ กดปุ่มตรงนี้เปิดรถได้เลย ไม่ต้องเอาออกมากดปุ่มให้มันวุ่นวายนะคะ คันนี้สีขาวสวยๆนะคะ รอบคันแบบนี้เลยนะ ลูกค้านะอ้าวลืมเปิดฝากระโปรงเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กอลลอยลูกค้าเน่ๆให้ดูแม็กอลลอยนะคะ นี่เลยค่ะ แม็กอลลอยนะคะจาก toyota นะคะ ส่วนยางนะจ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น อันนี้ที่เปิดประตูไว้ไม่ใช่อะไรนะคะ ลืมเมื่อกี้จะให้ดูรอยอาร์คเนาะ นี่ค่ะ อาร์คสวยๆนะคะ จากโรงงานเลย รับประกันให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มันแน่นอนนะ ได้ไปแบบกริบๆเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่อะตอนนี้ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่ดูความสวยแบบรอบคันนะ ความสวยแบบรอบคันนะคะ และคันนี้นะเสารับสัญญาณนะคะ เป็นแบบครีบฉลามนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึง สอง จุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ ตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้เราต้องทำอะไรให้ลูกค้ากันบ้างจ้ะ อ้าวนิ้วนะคะหาไม่เจอ อ่ะ คันนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กนะคะ เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะสำหรับ Toyota Yaris S Sport นะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อยากได้รีบโทรเข้ามา วันนี้ลดให้ทันที หนึ่งหมื่น เหลือแค่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท รีบโทรเข้ามาหาเนเน่นะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ